ลุ้นกระทรวงการคลังพิจารณาต่อมาตรการคนละครึ่งเฟส 5 คาดชัดเจนหลัง 15 พฤษภาคมนี้ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีข่าวมารอลุ้นข่าวดีว่าจะมีการต่อคนละครึ่งเฟส 5 อีกหรือไม่ จะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ ฝากชมโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้าม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 นายกฤษดา จินะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดการออกมาตรการคนละครึ่งเฟส 5 โดยกำลังดูในเรื่องของการจัดการงบประมาณมาอุดหนุนโครงการ ซึ่งกระทรวงการคลังจะต้องขอประเมินการจัดเก็บรายได้อีกครั้ง และผลกระทบต่อฐานะการคลังให้ชัดเจนอีกครั้ง สำหรับการใช้เงินในโครงการคนละครึ่งเฟส 5 จะมาจากพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 วงเงิน 5 แสนล้านบาท ซึ่งขณะนี้เหลือ 70,000 ล้านบาท จะเพียงพอหรือไม่ และจำเป็นต้องมีการกู้มาใช้เพิ่มเติมหรือไม่ โดยจะประเมินการจัดเก็บรายได้รัฐบาลในเดือนเมษายนที่จะมีความชัดเจนหลังวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ จึงจะเห็นแนวโน้มการจัดเก็บรายได้ทั้งปีงบประมาณ 2565 ถ้าเกินเป้าก็ยังมีช่องว่างในการทำนโยบายอยู่ นายกฤษดากล่าวว่าส่วนการต่ออายุการลดภาษีสรรพสามิตจากน้ำมันดีเซลขณะนี้ยังเหลือเวลาพิจารณาถึงวันที่ 20 พฤษภาคม ซึ่งนโยบายช่วยเหลือมีแน่นอนทั้งการขยายอายุลดภาษีดีเซลออกไป หรือจะมีการลดภาษีเพิ่มเติมหรือไม่ ส่วนจะเลือกใช้แนวทางใดคงต้องขอพิจารณาอีกครั้ง ซึ่งการลดภาษีดีเซลต่อไปอีกยังสามารถทำได้ แต่จะกระทบกับฐานะการคลังทั้งปี ขอขอบคุณเนื้อหาของข่าวนี้จากกระทรวงการคลังและช่อง 7 HD News นะครับและนี่ก็เป็นข่าวดีแง้มออกมาจากกระทรวงการคลังว่าจะมีการต่อคนละครึ่งเฟส 5 หรือไม่ รอลุ้นรายละเอียดอีกครั้งหลังวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ ฝากชมโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้ามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ